พร้อมนะคะว่าเป็นวันที่ท่านพุทธสงฆ์ออกมา รับบิณฑบาตจากท่านนะคะ
แล้วก็ มาเข้าประเด็นนะครับที่เปิดไว้นะครับ ล่าสุดก็ทวนประเด็นที่ผม นึกได้เมื่อกี้นะครับ เกี่ยวกับ ที่มี นางแบบดารานะครับ รุ่นใหม่นะครับเขาให้สัมภาษณ์ หรือเป็นการสนทนาอยู่ในช่วง ออกอากาศนะครับ เกี่ยวกับ เขาตั้งคำถามว่านะครับว่าทำไมนะครับ จะต้องปิดคล้ายๆว่าปิดร้านเหล้า ปิดผับหรือว่าสถานที่บางแห่ง นะครับ ในช่วงวันพระนะครับ ซึ่งเขาเองไม่ได้นับถือศาสนาพุทธเขานับถืออย่างอื่นเดี๋ยวเขาก็ถามเพิ่มเข้ามาอีกว่า ทำไมถึงไม่ทำเป็นแบบสากลหรือมันไม่สากลเลย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้
ชิงบ่ฮ้อนชิงเย็นก็ว่า
ซึ่งอยู่ในพิธีกรเองหรืออะไรอย่างนั้นนะครับเขาก็ไม่ได้ โต้เถียงหรือโต้แย้งอะไรนะครับเขาก็ ฟังนะครับ แล้วเขาก็พูดในลักษณะว่าก็ทำไมเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ถ้าเป็นพี่น้องเรานะครับ ฟังนะครับ ความเห็น ของที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับ ความสงสัยของเขาเนี่ยทุกคน นะครับ มีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างนะครับ เรื่องอย่างนี้นะครับ ก็ปรับมันก็ปรับได้นะ ขึ้นมันก็ปรับหมุนตรงนั้นสายตานั่นไงมันจะมีวงแหวนนี่เขาเอาตาจ่อแล้วก็ปรับเลยนี่ตรงนี้เนี่ย นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นความเห็นนะครับสำหรับผมถือว่าเป็นความเห็นเขานะครับ ก็ไม่ได้ผิด นะครับสำหรับผมนะครับ ก็เป็นความเห็นของเขาเขาเห็นแบบนั้นนะครับ ก็ แต่นะครับ ก็ สำหรับวันสำคัญทางศาสนาอย่างวันนี้อย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะหยุดปิดร้านเหล้าปิดร้านบริการรื่นเริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ นอกจากปิดร้านบริการนั้น นะครับเราให้วัน นี้นะครับเป็นวันหยุด นะครับ ของการทำงานด้วยนะครับ ก็เวลาหยุดก็หยุดหมดนะครับไม่ได้เลือกนะครับว่าผู้
กราบนมัสการ
ที่ไม่นับถือศาสนาพุทธ
พระคุณเจ้า
นะครับไม่ต้องหยุดงานนะครับไม่ต้องเป็นวันหยุดด้วยนะครับก็ถือว่าให้
ทุกลูกนะครับ ขอประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้อง
หยุดรวมกันไปนะครับ
ฝั่งลาวนะครับ ทางปากสองแผ่นดิน
ก็ไม่ได้ว่า
จะเฝ้าลงเมื่อนะครับเด้อ
คนนับถือศาสนาคริสต์อิสลามนะครับวันวิสาขบูชาก็ไม่ต้องหยุดนะก็ต้องไปทำงานด้วยเหมือนกันอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับ
ได้แล้ว ยังนะครับเรื่องทีมงานเกินประชาถ่ายรูป ครับประชาท่านนายกเพิ่น
ก็ไม่ได้ว่าจะให้หยุด นะครับ
นะครับจะเฝ้าเมื่อ
แต่เฉพาะคนพุทธนะครับก็ให้หยุดกันหมด
ใส่บาตรเสร็จซับเรียบร้อยกันยังนะครับ
นะครับทั่วประเทศเหมือนกันนะครับ คุณพัสมาศนะครับร่วมใส่บาตรเข้ามา100 บาทนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับคุณวราพรนะครับน้อมใส่บาตรด้วย100
วันวิสาขบูชา
บาทนะครับก็ขออนุโมทนา
ฝากบาทสองแผ่นดินนะครับ
นะครับ
15 ค่ำ
ก็ผมเองก็ไม่ออกความเห็นนะครับก็
ที่นี่ยังที่เป็นประจำนะครับพี่น้อง
เพียงแค่เล่าให้พี่น้องเราฟังนะครับว่า
กับฝากกระโหลกโบข่าวประชาสัมพันธ์ ไปถึงพี่น้อง
ไปเปิดเจอพอดีนะครับ
จากมิตรสหายที่อยู่ใกล้วัดใกล้เคียงแต่มีเวลา
คุณ มนัสใส่บาตรหลวงตา30 บาทนะครับ
สมัยนี้ยังท่านนะครับ สมัยนี้ยังท่านพระเดชพระคุณท่านนะครับ
สำหรับผมก็ถือว่ามันเป็นสิ่งดีนะครับที่เราได้เห็นความเห็นหลากหลายนะครับสำหรับ
เพิ่งเริ่ม บิณฑบาตนะครับ
คนยุคใหม่คนรุ่นใหม่นะครับที่เป็น
คนบ่หลายปานใดนะครับมาท่าน ตื่นท่าน
คนที่เติบโตขึ้นมานะครับ
หรือ ที่มาพระท่านไปจอยอยู่ฐานแถวคุณก็ได้
คน ยุคกลางๆอย่างผมนี่ถือว่ายุคกลางแล้วนะครับ
ยังท่านอยู่ที่เก่า พระเดชพระคุณท่านเป็นถาอยู่
ก็จะเป็นรุ่นใหม่ๆเติบโตขึ้นมานะครับ
ท่านผู้มีบุญท่านผู้ใจบุญที่เคารพรักทุกคนทุกท่านนะครับ
เขาก็จะมีความคิดความเห็นของเขานะครับหลากหลาย
ก็ขอเรียนเชิญนะครับประชาสัมพันธ์ยังทันนะครับพี่น้อง
นะครับแตกต่างไปดีนะครับ
ที่อยู่ใกล้บริเวณนี้นะครับ
ได้เห็น โทษ
ยังทันนะครับยังทัน
นะครับ
แต่จากอย่างนี้ตลอดไปนะครับสองแผ่นดิน
วันนี้ก็เจาะท่านหลวงตา เป็นหลักนะครับ
สปป.ลาว
คุณนพณัฐ
ประชาธิปไตยประชาชนลาว
นะครับ ใส่บาตร
พี่น้องฝั่งไทยนะครับ
หลวงตามานะครับ 130 บาทนะครับ
เพื่อเชื่อมความสัมพันธไมตรีนะครับระหว่างบ้านคู่ขนาน ระหว่าง
ก็กลับมาที่งานวันนี้นะครับงานวันนี้ก็
เรากับสปป. ลาว นะครับไปมาหาสู่กัน
เหมือนเดิมนะครับ
นะครับอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่ผ่านมา
คุณจำปานะครับร่วมบุญวันวิสาขบูชาหลวงตา 100 บาทนะครับก็
พระฉายเองครับเจ้าเมืองไทยท่านนายอำเภอ
วันนี้ก็คือวัน
นายอำเภอได้ไปมอบสิ่งของให้กับพี่น้องบ้านวังเตาเป็นหมู่บ้านคู่ขนาน
วิสาขบูชานะครับเป็นวันประสูติ ตรัสรู้นะครับ และปรินิพพานนะครับของ
หมู่บ้านคู่ขนานบัวนะครับ
องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะครับยายวันดีนะครับ
มาปลูกต้นไม้
คุณยายใส่บาตรมาด้วย100 บาทนะครับ
เพื่อพยายามเพิ่นมาปลูกต้นไม้ฟังเข้า
ก็
แจ้งกระโหลกโบข่าวประชาสัมพันธ์
บวกเข้าไปอีก 80 ปีนะครับ
วัดมีหลายวัด
จากพ.ศ. 2565 นะครับ
เป็นเรื่องเขาจะบอก
อันต้านะครับใส่บาตร100 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็น
ทั่วไป
วันสำคัญ
นะครับช่วงนี้
นะครับ ทางศาสนาของเรานะครับ1 ใน
กับทุกที่
3 วันสำคัญใหญ่นะครับ
ก็ไป นะครับพี่น้องสปป.
สำคัญใหญ่
ลาวมาร่
ก็
ต้นปี
พุทธศาสนิกชนนะครับผู้ นับถือผู้ศรัทธา นะครับของศาสนาพุทธเรานะครับวันนี้ก็ถือเอาวันนี้นะครับเป็นวัน
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวก็ดีนะครับ
ออกมาทำบุญนะครับ หรือว่าทำความดีหรือว่า
ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกท่าน
อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะมาทำความดีทำบุญเฉพาะวันนี้นะครับแต่ว่าถือว่าเอาวันนี้
มากันเยอะๆนะครับทำบุญร่วมกัน ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกัน อยากกันเยอะๆ
นะครับเป็นวันที่
นอกจากมาที่อยู่ใกล้ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทอง
ต้องทำนะครับ
วังเก่า
ต้องทำนะ
นะครับที่อยู่ใกล้ๆก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เรียนเชิญนะครับ
เป็นเพื่อการรำลึก
ก็ขอบคุณความร่วมมืออย่างสูงนะครับที่ให้ความร่วมมือด้วยดีเช่นเคยเสมอมา
นะครับถึง นะครับพระพุทธเจ้าเรานะครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านพี่น้องสปป.ลาวนะครับ
นี่
พี่น้องร่วมชาตินะครับทำบุญร่วมกันนะครับ มีตัวแทนของพี่น้องสปป.
ก็ ทีนี้ก็จะพานะครับ
ลาว ที่มาร่วมในงานในวันนี้
สวนทางและนี่
ถ้าใส่บาตรเสร็จสับเรียบร้อยก็ขออนุญาตเรียนเชิญให้มาถ่ายรูปฝั่งนี้นะครับ
ก็เป็นครูบดลนะครับ ไปดูครูบาทุยกัน นะครับ ครูบาทุยกัน
ครั้งหนึ่งเราเคยมาทำบุญที่ประเทศไทยครั้งหนึ่ง
นะครับ
หลายๆครั้งต่อๆไปเราก็กลับมาที่นี่นะครับแล้วก็เป็นประจำนะครับเป็นประจำไปเลย
ครูบาทุยกัน
ก็เลยมาถ่ายรูปจะมีป้ายนะครับกับ
นะครับก็
กิจกรรมในวันนี้
ประชาชนที่มาใส่บาตรวันนี้ก็จะเป็นพี่น้องที่อยู่ช่องเม็กแล้วก็
นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วก็คงจะขออนุญาตเรียนเชิญ
ฝั่งสปป. ลาวนะครับที่ข้าม
ท่านนายกถ่ายรูป
มานะครับมาตักบาตรนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาดู
นะครับถ่ายรูปรวมร่วมกับ พี่น้องสปป.
พระนะครับที่มาจากกัมพูชานะครับก็มา
ลาว หรือพี่น้องไทยเราอยากจะถ่ายรูปก็ขอเรียนเชิญนะครับ
อาศัยอยู่ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ
อยู่ตรงหัวของขบวนตรงนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญ
ชั่วคราวนะครับแล้วก็จะไปต่อนะครับ
มาถ่ายรูปได้เลย
ซึ่งก็ศรัทธาท่านหลวงตานะครับ
นะครับ จัดได้สวยมากนะครับจัดได้สวยมากเป็นถนนวัฒนธรรม
ก็มาขอจำวัดอยู่นะครับ
นะครับเป็นถนนวัฒนธรรม
ไม่แน่ใจว่าถึงอาทิตย์หรือเปล่านะครับก็จะเดินทางต่อไป
ก็อยากจะเรียน ฮัลโหลโอข่าวประชาสัมพันธ์บอกไปด้วยนะครับพี่น้องสปป.ลาว
เดี๋ยวผมจะ จีวรน่าจะออกสีแบบ
นะครับทุก 15 ค่ำนะครับจะจัดที่นี่แต่ถ้ามีการคลาดเคลื่อนอย่างไรจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
ออกเลือดนกหน่อยนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะพา เดินไปดู
นะฮะ
นะครับเนี่ยก็จะเป็น
จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
บรรดาพระสงฆ์จากวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ทั้งหมดเลยนะครับ
บางครั้งก็จะจัดแต่
พระสงฆ์จากวัดอื่นเนี่ยก็จะมาแค่รูปเดียว
15ค่ำวันพระก็เป็นไปไม่ได้พระเดชพระคุณท่านอาจจะไม่ว่าง
รูปสองรูป ก็บิณฑบาตไปแล้วนะครับ
ชาวบ้านที่อยู่ประจำวัดจำหมู่บ้าน
น่าจะเป็นพระสงฆ์จากวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์
ก็ไม่ได้ใส่บาตรพิธีวันสำคัญนะครับฉะนั้นแล้วอาจจะมีนโยบายออกมาว่า
นะครับ
มาใส่มาแล้วก็ใส่บาตรได้เลยนะครับมาเชิญครับเชิญตรงนี้ได้เลย พระเดชพระคุณเราเยอะนะครับ ยังทันนะครับยังทันพี่น้องนะครับเชิญนะครับ
ก็ อนุโมทนาสาธุนะครับกับ
มาครับมานะครับมาเยอะๆนะครับยังทัน
พี่น้องทุกท่านที่ร่วมใส่บาตรมานะครับเช้านี้นะครับ เมื่อวานนี้ก็ ไม่ได้ ถ่ายทอดช่วง ให้โอวาทเลยนะครับเมื่อวานนี้ผมไปซื้อดอกไม้ให้ลูกอยู่ นะครับ เขาจะไปไหว้พระที่โรงเรียนนะครับก็เลย ติดภารกิจออกมาหาซื้อดอกไม้ธูปเทียนให้ก็เลยไม่ได้ไปถ่ายทอดให้นะครับพี่คมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พี่คมพี่เพชรสวัสดีครับ โอ้พี่คมพี่เพชรก็มานะครับมา นี่นะครับ พระเจ้าพระสงฆ์เยอะมาก นะครับ ก็
เป็นภาพที่งดงามมาก
ใช่ครับพี่คม
ของพระพุทธศาสนา
พี่สน ดอนกระโทกทำบุญใส่บาตร300 บาทอนุโมทนาสาธุ
พี่คมพันหนึ่ง
พี่คม1,000 อ้าวสาธุครับพี่คม
จ้ะ สาธุ
นะครับพี่คมนะ
งดงามมากนะครับ
ได้ครับ
เป็นความงดงามของพระพุทธศาสนาซึ่ง พี่คมก็ปิติชื่นใจนะได้มาตักบาตร ที่ช่องแม็ก ได้มาตักบาตรกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แล้วก็โอ้พระ กี่ร้อยนะ
โอ้ย
ไม่รู้เท่าไหร่
170 มั้ง
รวม 200อ่ะเนาะโอ้โห
ร่วม 200เลย
แล้ววัน
พี่คมนี่อยู่กรุงเทพเนาะ
ครับอยู่
พี่คมก็นั่งเครื่องมาไหมเนี่ย
นนทบุรีวันนี้เอารถตู้มา
อยู่นนทบุรี โอ้นั่งรถตู้มา
วันนี้รถตู้มาเพราะว่าแวะปากช่อง
ครับ
มี บ้านเป็นคนปากช่อง
อ๋อ
เป็นคนนครราชสีมา
ครับ
ก็เลยชื่อคมราชสีห์
คมราชสีห์โอเคเลย
เพราะว่า ราชสีห์มาเกิด
พี่น้องฟาเล่ามาพี่น้องมาทั้งพี่เด้อพี่ลูกหลานอยู่ที่
<laughs> โอเคพี่คมขอบคุณมากคร
ก็เลยตั้งฉายา
มาพี่รอ
ับขอบคุณครับ
สาธุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ
มาทั้งพี่มาทั้งพี่
ครั
สาธุ
บ
นะครับผู้ที่พ่ออยู่
พี่คมราชสีห์ก็นี่ผอ.
ในเวลานี้กับผมร้อยตรีวินยูตู้บุญญา
กรมโยธาของนนทบุรีนะครับเนี่ย
หัวหน้าชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองกำลังสุรนารีที่ 215
นะครับเห็นท่านแบบ มาทำบุญบ่อยๆมาวัดบ่อยๆเนี่ย
พักอาศัยอยู่ที่วัดบ้านสวนสนหมู่ที่ 7ตำบลคำเขื่อนแก้วอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี
ใครจะก่อสร้าง ตึก สร้างถนนหนทางสร้างอะไรก็แล้วแต่
นะครับรับผิดชอบ3 ตำบลเฉพาะแต่เขตชายแดน
ต้องได้รับ ลายเซ็น การอนุญาตหรืออนุมัติ
1ตำบลโนนก่อ 2ตำบลช่องเม็ก 3 ตำบลคำเขื่อนแก้ว
จากพี่คมราชสีห์เมื่อกี้ ในส่วนของนนทบุรีนะครับ
มาด้วยกัน7คน7 ท่านนะครับ
นี่พี่คมเป็นผอ.อยู่นั่นนะครับ
อาจจะพวกไปเห็นหน้าผู้ขาอยากงานหลาย
แล้วก็พี่เพชรฤดีก็เป็นภรรยาพี่คมนะครับก็เอ้า
นะครับพี่น้องข้างล่างเข้ามานั่งอยู่พี่มีเก้าอี้นั่ง มาละลา
เลยแล้วนะครับ
คุณพ่อคุณแม่
พระสงฆ์จาก
เดี๋ยวจะพาถ่ายรูปกับท่านนายกเข้า
กัมพูชา
นะครับนายกรูปรอของเข้าเพื่อจะมาหาเพื่อน
น่าจะเลยไปแล้ว อ๋อนั่นนะครับ พระสงฆ์จากกัมพูชา เนี่ยนะครับสองรูป
ใส่บาตรเราก็ยังมาทั้งทีมาถ่ายรูปแป๊บนึงจะลงไป
อ๋อ จีวรไม่ได้สีเลือดนกนะครับก็จีวรก็สีเหมือนกันนี่แหละ
เดี๋ยวจะพาไปถ่ายท่าน
เนี่ยนะครับ
ใหญ่ นะครับต่อเตี
ก็ต้องได้พูดภาษาอังกฤษเอานะครับภาษาอังกฤษก็
ต้องเม็ก นะครับมานำกันเจ็ดคน
งูปลาเอานะครับเวลาสื่อสารกันนะครับ
จะให้ผู้ขารับใส่นะครับ
นะครับ
แต่ยินดีอยู่บ้านสนสนเด้อพี่น้อง มาดูแลทุกสุขของพี่น้อง ว่าอยู่ดีกินแซ่บอยู่แก่กินนวดทางเราเอ็นกลางรอคอ
วันนี้ก็ถือว่าเรามาดูบรรยากาศชมบรรยากาศ
ว่าอยู่จังไดกินจังไดสิ่งใดบ่ดีบ่งามจะเอาเข้ามาจะเอามาเฮ็ดในหมู่บ้านนะครับของฝาก
เป็นหลักแล้วกันล่ะนะครับผมไม่มีประเด็นอะไรวันนี้นะครับ ก็มีประเด็นแค่เล่าให้ฟังตั้งแต่เริ่มต้นแค่วันนี้
มาเพื่อมาพัฒนา บ่ได้มาจับผู้ใดนะครับบ่ได้มาป่ามาจับมาป่าผู้ใด
เน้นชมบรรยากาศ
นะครับ
นะครับเน้นชมพระสงฆ์
คือมาปราม มาบอกเก่าเราเสียสิ่งนี้บ่ดีสิ่งนี้บ่งามอย่าพากันเฮ็ดจะพากันทำเอาแต่สิ่งดีๆมานะครับผมเคยนำเรียนท่านนายอำเภอ
แสงจ้าเกินนะครับต้องปรับแสงลง
นะครับ จะชวนพี่น้องมาปลูกต้นไม้
2ขีด นะครับ
ท่านบอกว่าให้ปลูกต้นไม้ที่กินได้นะครับก็คงจะหาต้นไม้ที่กินได้
ขาวสอง
ยกตัวอย่างเช่นมะม่วง ต้นบักเกงอย่างนั้นนะเชิญพี่น้องฝั่งลาวมาฝั่งนี้เลยครับ
ก็ถือว่าเยอะ
จะได้พาถ่ายรูป
นะครับ พระสงฆ์ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เรานะครับเยอะที่สุดใน
เนี่ย
อุบลราชธานีนะครับในส่วนของพระป่า
เทไทยสิว่านักบันไดเด้ออาจารย์เด้อ
หรือสายวิ
พี่เงี้ยนเฮ็ดงานกับผู้น้อยซื่อๆกับมี่เด้
ปัสสนาธุระนะครับมันจะมีคันธาธุระกับวิปัสสนาธุระนะครับ
ผู้น้อยเป็นพระกับมี่ ถ้าจะเอิ้นบ่ถือว่าญาติบาดกั้ม
คันธาธุระก็
ผมบังคับมานั่งหลังนั่งเก้าอี้นี่
จะเป็นเกี่ยวกับ
มานั่งเก้าอี้เลยเสร็จแล้วมานั่งเก้าอี้นะครับพี่น้องฟังเล่าเฮา
สายที่ จะแบ่งออกเป็นสองสายนะครับ
นะครับก็จะพาถ่ายรูปครับผู้ใหญ่
สายของผมนี่คือเส้นทางนะครับ
พอผู้ใหญ่สมภารสมศรี หมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านทุ่ง
ก็คันธาธุระ
หนองบัวนะครับเป็นหมู่บ้านคู่ขนาน
ก็จะเกี่ยวกับ จะมี ตำแหน่ง
ประเทศเฮาเป็นหมู่บ้านคู่ขนานคือหมู่บ้านทุ่งหนองบัวที่ติดกัน
นะครับเป็น เจ้าคณะ เป็นอุปัชฌาย์นะครับ
กับบ้านว่างเก่า
ตรงนั้นนะครับส่วน
นะครับ ฉะนั้นแล้วผู้ใหญ่บ้านก็ต้องมาใส่บาตรที่นี่นะครับ
วิปัสสนาธุระเนี่ย เมื่อบวชปุ๊บนะครับ
ท่านได้เห็นว่านี่คือผู้นำเฮานะครับไปนั่งถ่ายเจ้าเก้าอี้เลยครับพี่น้องฟังเล่าเฮา
ไม่ได้ศึกษา อยู่ในตำรานะครับก็คือ มุ่งเข้าไปสู่ฝึกจิตอย่างเดียวฝึกปฏิบัติเลยอย่างเดียวจะแตกต่างกันตรงนี้
ผมอาราธนาพระคุณเจ้าอยู่นะครับ
นะครับส่วนทางโน้นก็จะศึกษา
ผมอาราธนาหลวงตาสินทรัพย์อยู่นะครับ
นะครับ ศึกษาปริยัติก่อน
ระบาดจะน้อยแล้วสิยางมาก
นะครับส่วนวิปัสสนาธุระก็
เราใส่บาตรไปข้าวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปนำนะครับท่านผู้กำกับรองผู้กำกับนะครับขออนุญาตยืนถ่ายรูป
ลงมือปฏิบัติก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยว่ากันทีหลังว่าปฏิบัติแล้ว
ทุกคนทุกท่านนะครับ
นะครับเห็นแล้วนะครับจะกลับมาศึกษาเอาสมมุติ
ด้วยนะคะตำรวจก็มา
บัญญัติหรือเปล่านะครับ
ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยกราบเรียนเชิญหน่วยงานหน้าตาสารที่นี้นะคะถ่ายรูปร่วมกันค่ะ
ก็ค่อยว่ากันไป นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็ถึงลำดับสุดท้ายแล้วนะครับ
นะคะวันนี้ก็เป็นวันเสาร์
พระสงฆ์องค์เจ้าของเรานะครับ
กิจกรรมมารวมในวันนี้วันเดียวเท่านั้นเองค่ะ
ก็ขออนุโมทนาสาธ
ขอกราบเรียนเชิญศิษยานุศิษย์ขุองพระอาจารย์ด้วยนะคะที่ถือกล้องอยู่นะคะขอเชิญด้านหน้าด้วยนะคะท่านทางนี้แล้วนะคะ
ทุกท่านนะครับ แล้วเดี๋ยวฝาก ฟังโอวาท นะครับท่านหลวงตาสินทรัพย์เรา
ช่วยมาบันทึกภาพ
นะครับที่
ด้วยนะคะ
ศาลาสิ้นคิด วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ นะครับเผื่อมีธรรมะอะไรต่างๆนะครับ
กราบเรียนเชิญ หน่วยงานด้วยนะคะทุกหน่วยวันนี้อยาก
สำหรับวันนี้ก็
ภาพทุกหน่วยงานด้วยนะคะ
มากี่นาทีแล้วนะครับ26 นาทีโอ้ นะครับ
ท่านรองนายก
ทาง YouTube นี่แค่14 นาทีเองนะครับเพราะว่า
จะหลบลี้หนีไปไหน
ทาง YouTube นี่ นะครับตัด
เห็นอยู่แวบๆขอเชิญด้านหน้าค่ะ
ส่วนของช่วง สวดมนต์ให้พรอยู่นะครับ
ท่านเป็นผู้ปกครองท้องถิ่นด้วย
ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมวันนี้แล้วก็ร่วมบริจาคทำบุญทำทานมา
หน่วยกู้ภัยทั้งสองหน่วยด้วยนะคะวันนี้จะ บันทึกภาพไว้
ในวันวิสาขบูชาปี 2565 วันนี้นะครับก็ขออนุโมทนา
เสียงเป็นธรรมะค่ะนะคะสิทธิ
สาธุนะครับอนุโมทนาสาธุ
นะคะ และ ขอกราบเรียนเชิญหน่วยงาน